เอาละครับเดี๋ยวอันนี้เป็นคลิป ท้ายสุดแล้วของเรื่องการกำจัดข้าวดีด ซึ่งคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูเรื่องการใช้สารเคมีในช่วงข้าวเล็กกับข้าวโตนะแล้วก็รวมทั้งวิธีการป้องกันข้าวดีดที่จะเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ โดยคลิปที่แล้วก็ลองไปตามดูคลิปเก่าๆนะที่ผมทำเอาไว้ใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องการป้องกันกำจัดข้าวดีดโดยการใช้ไถล่อไถหมักรวมทั้งใช้สารเคมีในช่วงข้าวเล็กแต่คลิปเนี่ยจะมาดูเรื่องของการใช้สารเคมียาคุมฆ่าหญ้าในช่วงข้าว เล็กกับข้าวโตโดยที่ข้าวเล็กเนี่ยจะแบ่งเป็น2ช่วง คือเป็นช่วง 7-9 วันนะ โดยที่ว่าช่วง 7-9 วันเรา ผมเน้นเลยนะให้เอาน้ำเข้าก่อนเพราะว่าน้ำมันจะช่วยไป ลดไม่ให้ข้าวดีดมันงอกได้ดีหรือว่าไอ้พวกที่งอกมาแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ใต้น้ำมันก็จะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วมันจะง่ายต่อการใช้ยากำจัดใช่ไหม แล้วโดยที่ยาที่กำจัดบนน้ำมันก็จะเป็นใช้วิธีหยดหรือพ่นก็ได้หรือว่าใช้ยาเม็ดหว่านส่วนนี้วิธีหนึ่งใช้กับพวกดินแห้งก็คือเหมือนฉีดยาคุมฆ่าหญ้าตามปกติที่ 8-12 วันที่เราทำกันซึ่งวิธีเนี้ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็พอใช้ได้ ส่วนวิธีที่ เอาน้ำเข้าก่อนแล้วพ่นหรือหยดเนี่ยเราทำได้ทั้งนาหว่านหรือนาดำนะ แล้วก็วิธีเนี้ยผมแนะนำเลยเป็นวิธีที่ดีที่สุดเท่าที่เคยทดลองมาเลย ส่วนการใช้ยาเม็ดหว่านก็ยังเป็นวิธีที่ดีที่สุดโดยการเอาน้ำเข้าก่อนแล้วก็เม็ดหว่านส่วนวิธีพ่นเนี่ยมันพ่นยาคุมฆ่าทั่วไปวิธีเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะประสิทธิภาพอาจจะด้อยลงนิดแต่ว่ามันก็ดีอย่างที่ว่ามันสะดวกนะ และคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง ทำไมเรา หลักการของมันเนี่ยมันทำงานยังไงโดยว่าในช่วง 7-9 วันไอ้พวกที่ ข้าวดีดที่มันงอกมารวมทั้งหญ้าเนี่ยมันก็จะงอกมาช้ากว่าข้าวใช่ไหมมันก็จะต้นเตี้ยกว่าเล็กน้อยแต่พอสักพักหนึ่งเนี่ย เราก็เอาน้ำเข้าไปให้ท่วมข้าวดีด รวมทั้งหญ้าด้วยแต่อย่าให้ท่วมข้าวอย่าให้ท่วมคอกระจายข้าวหรือกันนะซึ่งพอเอาน้ำเข้าเร็วเนี่ยข้าวดีดมันก็จะชะงักและเพราะว่ามันหายใจไม่ออกในน้ำใช่ไหม แล้วพอเรา หว่านยาหรือพ่นยาหรือว่าหยดยาลงไปเนี่ยหญ้ามันก็จะอยู่ในน้ำแล้วมันก็จะไปออกฤทธิ์ในการกำจัดไอ้ข้าวดีดรวมทั้งหญ้าต่างๆที่อยู่ใต้น้ำด้วยแต่คราวนี้ยาที่ใช้ก็ต้องเลือกนะว่าจะเป็นยาแบบไหนที่มันออกฤทธิ์ใต้น้ำได้ใช่ไหม ถ้ายาที่ออกฤทธิ์ใต้น้ำได้หญ้ามันก็จะค่อยๆย่อยตายลงไปในใต้น้ำ เนี่ยรวมทั้งข้าวดีดด้วยมันก็จะค่อยๆย่อยตายลงไปซึ่งอันเนี้ยเป็นหลักการของมันเลยใช่ไหม ส่วนยาที่ใช้ได้เนี่ยอย่างตัวแรกเลยคือตัวสารออกซาไดอะซอนเนี่ย หรือว่าลอนสตาร์เนี่ยอาจจะมียี่ห้ออื่นก็ได้นะอัตราใช้ที่ราชการเขาทดสอบมาคือ500ซีซีต่อไร่เนี่ย ใช้เดียวๆเลย ก็คือพอเราเอาน้ำเข้าไปในนาประมาณ 7-9 วัน แล้วก็หยดเดินหยดเดินพ่น หรือว่าเดินสลัดก็ได้ โดยใช้รอนสตาร์รวมทั้งอาจจะเอาไปคลุกทรายหวานก็ได้ใช่ไหม แต่ว่าตัวรอนสตาร์ถ้าเดินพ่นเนี่ย ใบมันจะไหม้นะใบข้าวใบจะแดงเลย แล้วราคาต่อไร่ก็อยู่ประมาณสัก300กว่าบาท ซึ่งค่อนข้างสูง แต่คราวเนี้ยทางบริษัทของรอนสตาร์บริษัทไบเออร์เนี่ยเขาได้ออกยาคุมฆ่าตัวใหม่ตัวนี้ออกมาเนี่ยเป็นสาร2ชนิดผสมกันก็คือตัวไตรอะฟาโมนใช่ไหมผสมกับออกไซเดอะซอน โดยที่อัตราใช้ก็ลดลงมาใช่ไหมอัตราที่เขาใช้ก็ ไตรอะโฟโมน 20 ซีซีผสมออกซาไดอะซอน 100 ซีซีต่อไร่ มันสามารถออกฤทธิ์ฆ่าหญ้ากับฆ่าข้าวดีดใต้น้ำได้ แล้วราคาก็จะไม่ค่อยแพง ราคาจะย่อมลงมาถูกลงมาประมาณครึ่งหนึ่งเลย อยู่ประมาณ 160 บาทต่อไร่เอง แต่ว่าตัวเนี้ยถ้าใช้พ่นจะมีข้อควรระวังหน่อยนะ เพราะว่ามันมีออกซาไดอะซอน ตัวเนี้ยหรือว่ารอนสตาร์ทำให้ใบข้าวจะแดงได้นะ ต้องระวังนิดนึง อาจจะตกใจหน่อย แต่ถ้าใช้เดินหยดเดินหวานนะไม่มีปัญหา ส่วนตัวถัดมาก็คือไอตัวทูโพฟอสนะมันก็เป็นตัวยาผสมของ 2,4-D 2,4-D ก็รู้ไว้เป็นยากำจัดพวกผักพริกผักกบใช่ไหมผสมกับอะเนเรียฟอสซึ่ง2ตัวนี้ก็สามารถออกฤทธิ์ใต้น้ำได้ ก็หว่านเนี่ยตา 5 กิโลกรัมต่อไร่นะเอาน้ำเข้าก่อนแล้วก็หว่านนะส่วนเรื่องของราคาตัวนี้ก็อยู่ประมาณสัก 150-160 บาทต่อไร่ก็ใกล้เคียงกับยาคุมฆ่าหญ้าทั่วไปในช่วงนี้ ซึ่งข้อดีของการใช้ วิธีเนี้ยเอาน้ำเข้าก่อนแล้วใช้หยดพ่นหรือว่าหว่านเนี่ย ก็คือว่ามันจะควบคุมข้าวดีดได้ค่อนข้างดี แล้วก็ไอ้วิธีที่เดินหยดกันเองเนี่ยเราทำเองได้ไม่ต้องไปจ้าง มันก็จะประหยัดค่าแรงไปด้วย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของวิธีนี้ก็คือเราต้องคุมน้ำให้ได้ต่อเนื่องอีก 10-15 วัน คือให้ข้าวดีดมันย่อยตาย แล้วก็ไม่ให้ไอ้ข้าวดีดรุ่นใหม่มันโผล่ขึ้นมา คราวนี้มาดูอีกวิธีหนึ่งก็คือพ่นแบบดินแห้ง ก็คือเหมือนการฉีดยาคุมฆ่าหญ้าทั่วไปที่ 8 ถึง 12 วัน ก็คือวิธีนี้เราก็ปล่อยให้ดินแห้งตามปกติ เราจะใช้ ยาคุมฆ่าตามปกติของเราที่เราใช้เลยคุมแห้งอะนะ แล้วก็ผสม สารตัวหนึ่งก็คือตัวฟรอนเทียเป็นของบริษัท BASF ในอัตรา 10-15 ซีซีต่อไร่ ผสมลงไปยาคุมฆ่าธรรมดาเลย ตัวนี้ไอตัวฟรอนเทียเนี่ยมันจะไป ทำให้ไอ้ข้าวดีดต้นเล็กๆที่เพิ่งโผล่เนี่ยมันตายมันขาวใช่ไหมแล้วพอเราน้ำเข้ามันจะค่อยๆย่อยตายแต่ไอ้พวกข้าวดีดที่โตแล้วมันจะไม่ตายนะวิธีเนี้ยมันจะสะดวก แต่ว่าถ้าพ่นช้าไปเนี่ยไอ้ข้าวดีดที่มันโตโผล่ใกล้เคียงข้าวแล้วมันจะไม่ค่อยตายเพราะนั้นเนี่ย มันง่ายแต่ว่า ประสิทธิภาพการคุมข้าวดีดจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเอาน้ำเข้าช้าเนี่ยข้าวดีดก็จะมีโอกาสรอดได้ง่ายขึ้น ส่วนราคาของวิธีเนี่ยเราก็แค่เพิ่มตัวฟอนเทียประมาณ 30-45 บาทเอง วิธีถัดมาจะเป็นวิธีการใช้ยากำจัดวัชพืชในช่วงข้าวออกรวงข้าวดีดออกรวง โดยหลักการของมันเนี่ยเราจะเลือกยากำจัดวัชพืชแบบไม่เรื่องทำลายแบบกึ่งดูดซึม เอามาลูบให้โดนข้าวดีดเฉพาะด้านบน เพราะว่าข้าวดีดปกติมันจะออกรวงก่อน แล้วก็ต้นสูงกว่า มันก็ยังสูงกว่าข้าว พอมันโดนยา มันก็โดนเฉพาะ ส่วนที่เป็นรวงกับเมล็ดทำให้เมล็ดมันรีบมันฝ่อ แล้วก็ ตายไป แล้วก็ไม่มีผลกับข้าวปลูกเรา เพราะข้าวปลูกเราเนี่ยต้นยังเตี้ยกว่า โดยวิธีเนี้ยเราก็จะอาจจะใช้ ยาผสมน้ำแล้วก็พันกับไม้ลูบหรือว่าผสมกับชุบไปกับเชือกใช่ไหมแล้วก็ดึงด้านหน้าคนด้านหลังคนแล้วก็ลูดลงไป เพื่อให้มันโดนเฉพาะรวงข้าวดีดด้านบน แต่วิธีนี้เนี่ยไอ้ข้าวดีดเนี่ยที่มัน โตมาก่อนแล้วมันก็จะแย่งอาหารข้าวปลูกเราไปประมาณหนึ่งแล้วอะนะทำให้ข้าวปลูกเราอาจจะ ได้ผลผลิตไม่ได้เต็มที่ แต่ก็เป็นวิธีที่มันสะดวก แต่มันก็ยังมีข้อเสียอยู่ที่ว่ามันพอเราลูบไอ้พวกข้าวดีดต้นสูงไปเรื่อยมันจะเหลือไอ้พวกข้าวดีดต้นเตี้ยพอเหลือข้าวดีดต้นเตี้ยเนี่ยต้นเท่าข้าวเนี่ยมันจะกำจัดยากและต้องใช้วิธีอื่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็จะมีผลกระทบกับข้าวปลูกเราบ้างเล็กน้อย ตรงปลายใบ ส่วนสารที่ใช้กำจัดได้ก็คือตัวบัสตาเอ็กหรือว่ากลูโฟซิเนตอัตราใช้ก็ใช้1ลิตรผสมน้ำ2ลิตร แล้วก็เอาไป ชุบกับผ้าพันกับไม้แล้วก็ไปลูบหรือว่าเอาไปชุบกับผ้าที่เป็นเชือกยาวๆแล้วเอาไปลูบเหมือนในรูปที่เห็นเมื่อตะกี้นะ ส่วนราคาก็อยู่ประมาณสัก380 บาทต่อลิตร หรือเราอาจจะไปใช้สารกลูโฟซิเนตยี่ห้ออื่นก็ได้ ราคาก็จะถูกลงกว่านี้นะครับ แต่ว่าข้อห้ามอย่างหนึ่งห้ามใช้สารไกลโฟเซตเป็นอันขาด เพราะไกลโฟเซตเป็นยาดูดซึม ถ้ามันหยดโดนข้าวจะทำให้ข้าวแท้งได้ นะครับ
ส่วนวิธีการถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันและการป้องกันข้าวดีดเนี่ยก็คือ เราต้องป้องกันไม่ให้เมล็ดพันธุ์ข้าวดีดเนี่ยมันเข้ามาโดยถ้าเลือกพันธุ์ข้าวที่มีมาตรฐานจากแหล่งเชื่อถือได้ไม่มีข้าวดีดปนแล้วก็
แล้วก็เราก็ต้องระวังไอ้พวกรถไถรถเกี่ยวที่มันจะเอาดินจากที่ไปเกี่ยวนาที่มีข้าวดีดแล้วมาใส่ในนาเราเนี่ยอันนี้เราต้องระวังควรจะล้างก่อนที่จะมาเข้านาเรา แล้วก็วิธีถัดมาอาจจะเปลี่ยนไปเป็นปลูกพืชอื่นได้ เช่นข้าวโพดหรือผัก เพราะว่าเวลาเราปลูกข้าวโพดหรือผักมันก็จะใช้สารคุมหญ้าต่างชนิดกัน มันก็ จะช่วยในการกำจัดข้าวดีดไปได้ด้วยในทีเดียวเลย หรือว่า ถ้าเปลี่ยนไม่ได้เราก็ต้องมาใช้วิธีการที่กล่าวมาแล้วอ่ะ หลายๆวิธีรวมกันไม่ว่าจะเป็นไถล่อไถหมัก พ่นใช้ยาตอนเตรียมเทือกแล้วก็ใช้ยาตอนข้าวเล็ก รวมทั้งป้องกันไม่ให้เอาเมล็ด ที่ข้าวดีดมาจากที่อื่นมาใส่ในนาเราอ่ะไม่ว่าติดมาจากเมล็ดพันธุ์ติดมาจากดินในล้อรถเกี่ยวรถไถรถตีดิน เอาละครับสำหรับคลิปเนี้ยการ กำจัดข้าวดีดเนี่ยก็น่าจะได้ความรู้อะไรไปเยอะก็อย่าลืมกดแชร์ แล้วก็กดไลค์แล้วก็แบ่งปันความรู้ให้คนทำนาด้วยกันนะ เขาจะได้ทำนาได้ดีๆแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องข้าวดีดลงทั้ง เรื่องหญ้าด้วยส่วนเดียวตัดไปก็จะมีคลิปอื่นๆในเรื่องของโรคเรื่องอะไรมาเรื่อยๆนะฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ